สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการไวไวอร่อยคู่ครัวกับดิฉันแวโซนะคะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยได้ยินชื่อของผักหวานไหมคะ แต่ว่าผักหวานเนี่ยไม่ได้มีรสหวานเหมือนชื่อนะคะ แต่ว่าในผักหวานนะคะเขาจะมีวิตามินซีนะคะเบต้าแคโรทีนแล้วก็แคลเซียมนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ไวไวนะคะ ก็เลยนำผักหวานเนี่ยแหละค่ะมาเป็นเมนูเด็ดในวันนี้นะคะ เมนูวันนี้มีชื่อว่ายำรสเด็ดผักหวานทอดกรอบไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็นำกะทินะคะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำพริกเผาเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นำไปคนให้เข้ากันนะคะ น้ำพริกเผานะคะ กับกะทิเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ก่อน ตอนนี้นะคะ เราก็มาทำในส่วนของตัวเนื้อสัตว์กันดีกว่านะคะ เราก็จะมีปลาหมึกนะคะที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มีหมูสับนะคะ ลวกเสร็จแล้วเหมือนกัน เนื้อกุ้งนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเอาน้ำกะทิกับพริกเผานะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะผงปรุงสำเร็จตารสเด็ดรสยำแซ่บมะนาวค่ะเพียงรสเด็ดก็เสร็จสรรพนะคะ ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มอีกแล้วค่ะเขาอร่อยลงตัวอยู่แล้วอ่าเรามีส่วนผสมที่เป็นน้ำเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ เอาล่ะทีนี้เราก็มาใส่ถั่วลิสงนะคะคั่วที่ตำมาเรียบร้อยแล้วมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมแดงนะคะ ที่เราซอยเอาไว้แล้ว ส่วนผสมทุกอย่างได้ที่เข้ากันดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ตัก ราดไปบนผักหวานทอดกรอบเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะ จะมีเมนูเด็ดๆอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะเขายังมีโชคมามอบให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนะคะ เพียงแค่นำซองเปล่าของผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆทุกรสชาตินะคะเส้นหมี่อบแห้งไวๆนะคะผงปรุงสำเร็จตารสเด็ดนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนเมนูโปรดนะคะ ที่ทำจากผลิตภัณฑ์ไวๆหรือว่ารสเด็ดนะคะ ส่งเข้ามาในรายการไวๆอร่อยคู่ครัวค่ะ เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ แค่นี้เองค่ะ คุณผู้ชมก็อาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลจากรายการของเราไปนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เวลาของรายการไวไวอร่อยคู่ครัวก็หมดลงแล้วนะคะดิฉันแวโซและรายการต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ